สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงของเอ่อ LetWatchDemo Together นะครับเอ่อวันนี้ผมหยิบ Product ของ Splunk นะครับเอ่อจริงๆไม่เชิง Product หรอกนะครับ เป็นตัวอย่างที่ทาง Splunk เนี่ยเขายก เอ่อมาเป็นเคสศึกษาเป็นกรณีศึกษานะครับ กรณีที่ว่าถ้าเกิดสมมติลูกค้านะครับใช้ Product ของ Splunk แล้วเนี่ยนะครับเอ่อจะสามารถเอามาใช้ในการเอ่อตรวจจับ พฤติกรรมต้องสงสัยนะครับ พวก Malware ต่างๆเนี่ยได้ยังไงบ้างนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ย แนวคิดเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับ คือมันไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องใช้ Product ของ Splunk เขา แต่เป็นเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างดีนะครับ Splunk เนี่ยเป็น Product ถือว่าเป็นผู้นำเลยนะครับ ในกลุ่มผู้นำของ Product ที่เป็นตัว SIEM นะครับ SIEM นะครับ เป็นเรื่องของ เก็บพวก log ต่างๆนะครับ รวบรวม log ต่างๆนะวันนี้พอดีหลายๆที่เนี่ยอาจจะมีการเก็บ log ไว้อยู่แล้วนะครับ เก็บ log ไว้อยู่แล้วในเรื่องของ log ของระบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราลองมาดูนะครับว่าเขาเราจะสามารถเอาตัว Splunk เนี่ยเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ จริงๆ Splunk เนี่ยเขาทำเป็นซีรีส์ไว้หลายเรื่องเลยน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผม หยิบมานะครับ เอามาดูนะครับอันนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรนะฮะสไลด์แรกๆเนี่ยเขาก็พูดถึงทั่วๆไปนะครับ เกี่ยวกับคอนเซปต์ ของการโจมตีของ ransomware เนี่ยว่ามันทำให้เกิดความเสียหายอะไรบ้างนะซึ่งพวกนี้เราก็คุ้นเคยดีใช่ไหมครับ บางทีพวก malware เรียกค่าไถ่เนี่ยแน่นอนมาถึงมันก็ต้องเรียกค่าไถ่นะครับ มีการ การที่มันเรียกค่าไถ่คือมันไป ล็อกไฟล์ข้อมูลสำคัญไว้นะครับทำให้ระบบเนี่ยเราถูกล็อกดาวน์ไปใช่ไหมครับ มันก็มีผลกระทบกับธุรกิจนะครับ บางทีต้องหยุดการทำงานนะครับ บริการหลาย ๆ อย่างอาจจะต้องปิดไป นะพวกบริการออนไลน์ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของข้อมูลนะครับ ข้อมูลของลูกค้าที่ต้องสูญเสียไปนะ นี่คือสิ่งที่เราเราเจอกันนะครับ ทุกวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการโจมตีทาง ransomware นะครับ ซึ่งมันเป็น ผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เป็นผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ ทีนี้แนวคิดก็คือว่าอ้าวแล้วอย่างนี้นะครับ เราเราสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แนวคิดหนึ่งเนี่ยที่เขาเอ่อเอามานำเสนอเนี่ย อันนี้คืออย่างแรกเลยนะเป็นแพลตฟอร์ม Windows ก่อนนะครับ <coughs> เครื่องเครื่องปลายทางเนี่ยนะครับเป็นเป็น Windows นะครับ แล้วก็มันมีการส่ง log นะครับ ส่ง log กลับไปเก็บนะครับที่ Splunk นะครับ ในแพลตฟอร์ม Windows เนี่ยนะครับในในในแง่ของ Splunk เองเนี่ยเขาก็มีตัว ที่เขาเรียกเป็นตัว Splunk Forwarder ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นตัวรวบรวม log นะครับ แล้วส่งกลับมานะครับ ข้อมูลที่เขาส่งเนี่ยนะครับเขาเขาใช้คำว่าแบบเป็นเป็น near real time เลยนะครับ เพราะนั่นคือไม่ว่ามันจะเกิดอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ log หรืออะไรต่างๆที่เขาเห็นเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็น เกือบเกือบเวลาตอนนั้นเลย นะครับเอ่อไอไอพวกที่เห็นเนี่ยมันก็จะมีอะไร มันก็จะมีของ Windows นะที่เขาพูดถึงก็คือเป็นพวก Windows Event Log นะครับไอพวกเอ่ออีกอันนึงที่เราเรียกกันคือ Sysmon Sysmon นะครับมันจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับ System Internal นะครับเอ่อ monitor พวกค่า registry ต่างๆนะครับเอ่อ monitor บางทีเอ่อ option นี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำกันนะครับถึงขนาดดู stream ที่วิ่งผ่านนะครับที่เราเรียกว่าเป็น deep packet inspection นะครับแล้วก็อาจจะมีการ monitor เรื่องพวก performance ต่างๆนะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับก็จะถูกรวบรวมนะครับแล้วก็ส่งส่งมาเกือบเกือบเวลาเป็น real time เลยนะครับมาหาตัว Splunk ในภาพนี้นะครับเราเราก็จะมาลองนึกถึง environment ที่เรามีก็ได้นะครับว่าเราเรามีการเก็บ log พวกนี้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดสมมุติเราต้องการทำการสืบสวนนะครับการ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาต้องการสืบสวนต้องการมอนิเตอร์จริงๆเนี่ยไอ้ไอ้ log พวกนี้มีความสำคัญค่อนข้างเยอะนะครับมีมีความจำเป็นเลยนะครับที่เราต้องมี log พวกนี้ไว้นะครับคำถามก็คือว่าเราควรจะเก็บ log ไว้นานแค่ไหนนะครับ ในในเรื่อง log พวกนี้นะครับเราอาจจะดูคร่าวๆก็ได้นะครับจากโดยค่าโดยเฉลี่ยว่าทุกวันนี้ลักษณะของ malware หรือ ransomware เนี่ยมันมันก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการโจมตีนะทุกวันนี้ถ้าที่ผมเห็นคร่าวๆนะครับมันมันมันพูดยากนะเพราะจริงๆก็คือมันมีสุดโต่งเลยนะครับบางทีการโจมตีเนี่ยเกิดขึ้น มันเข้ามาตั้งแต่ปีหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็คือในช่วงเวลา สามสี่เดือนเนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะแต่ในเคสเนี่ยนะครับที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ย เป็นการวิเคราะห์ในในเกือบเกือบ ในในช่วงเวลาสั้นๆนะครับไม่ไม่ได้ยาวมากนะครับโอเคทีนี้เรามาลองดูกันนะครับว่าเขายังไงบ้างนะครับปกตินะครับเขาก็พูดถึงเรื่องเอ่อกลับมาอธิบาย kill chain ให้เราฟังอีกทีนึงนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ kill chain เนี่ยก็คือประมาณโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ขอหยุดไว้ก่อนอ่า นะครับ kill chain เนี่ยก็ประมาณอย่างนี้นะครับในภาพนี้ก็คือกลุ่มแฮกเกอร์นะครับกลุ่ม criminal เนี่ยนะครับเขาก็พยายามส่ง ransomware เข้ามาใช่ไหมครับซึ่งการส่ง ransomware เข้ามาเนี่ยมันก็มีหลายทางนะครับอย่างเช่นว่าหลอกให้เรานะครับเข้าไปที่ exploit ไปไปในเว็บที่มีการขุดหลุมดักไว้นะครับมี exploit kit ติดตั้งไว้ อาจจะเป็นการส่งอีเมลเข้ามานะครับส่งเมลหลอกลวงเข้ามานะครับหรือว่าบางทีก็โจมตีมาที่ช่องโหว่ตรงๆเลย นะครับอพอ ransomware เขาเนี่ยเขาสามารถเข้ามาถึงเครื่องปลายทางได้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการ เรียกค่าไถ่นะครับเป็นเป็นบิตคอยน์เป็นอะไรกันแล้วแต่นะครับเนี่ยคือคือ kill chain ที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในในแนวคิดของเขาก็คือว่าเออทำไมเอ่ออย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับถ้าเกิดคนที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับกับในแง่ของตัว หน้าตาของ ระบบของ Splunk เนี่ยนะฮะไอ้เจ้าเจ้า จี ยู ไอ ตรงเนี้ยนะครับก็คือเป็น จี ยู ไอ เอ่อ Splunk นี่คือพูดไปแล้วก็คือจริงๆเหมือนอะไรดี เราเทียบได้เหมือน database แล้วกันนะครับเหมือนถังข้อมูลขนาดใหญ่นะครับเราโยน log โยนอะไรเข้าไปนะครับแล้วก็จะมี interface เนี่ยให้ให้เราสามารถเข้าไป query นะครับเข้าไป query ข้อมูลต่างๆได้นะครับไอไอหน้าหน้าตาตรงนี้นะครับก็คือเอ่อเราเรามีการเข้าไปทำการวิเคราะห์ทางสถิตินะจะเห็นว่าการวิเคราะห์ของเขานะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรที่มากมายเลยนะครับมีการ ใช้ใช้ข้อมูลนะประเภทค่าค่าเฉลี่ยค่าอะไรเท่านั้นเองนะครับในในเคสเนี่ยนะครับก็คือเขาบอกว่า concept กว้างๆของเขาเนี่ยนะครับคือเขาบอกว่า เขาจะมอนิเตอร์ข้อมูลบางอย่างนะครับแล้วก็ดูซิว่าถ้ามันมี pattern ที่ต่างไปจากปกติ นะครับไอตัวนั้นน่ะอาจจะเป็น indicator ที่บอกถึงอะไรบางอย่างนะอย่างในเคสเนี่ยนะครับเขาก็จะดู ตัวที่เขาสนใจเนี่ยนะครับเขาสนใจอย่างในภาพตัวอย่างตรงนี้นะครับเขามีการเข้าไปวิเคราะห์ สิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวความยาวของคำสั่ง command length นะครับเวลามีการ execute อะไรต่างๆ เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับคือ ข้อข้อหนึ่งที่เขาเป็นเรียกว่าข้อสมมติฐานที่เขาตั้งขึ้นมานะครับคือเขาตั้งขึ้นมาว่า ปกติพวก malware พวก ransomware พวกนี้นะครับมันจะมันจะเรียกนะคำสั่งโดยการใช้พารามิเตอร์ยาวๆ ซึ่งไอ้พารามิเตอร์ยาวๆเนี่ย มันมันก็มีโอกาสสูงนะไม่ไปได้สูงเพราะบางทีเนี่ยมันพารามิเตอร์ที่เขาเรียกขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการไปโหลดเอา payload หรือจะเป็นการส่งคำสั่งส่งข้อมูลอะไรนะครับเพราะฉะนั้นคือแนวคิดนี้ก็โอเคนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับโดยแนวคิดของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะพยายามเอาข้อมูลเข้ามานะครับแล้วมาวิเคราะห์ดูซิว่ามี pattern ของในระบบเราเนี่ยมีตัวไหนไหมนะครับที่มีลักษณะของข้อมูลที่ที่ต่างไปจากเดิมนะครับอย่างในภาพเนี่ยจะเห็นว่าเนื่องจากว่าในแง่ของตัว Splunk เองเนี่ยนะครับเขาเป็นแพลตฟอร์มที่เขาเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลตอนนั้นได้เลยนะครับข้อมูลที่เป็นออนไลน์ตอนนั้นได้เลยนะครับก็คือ บางทีอันนี้ต้องเรียนก่อนนะหน้าตาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเป็นฟังก์ชันคนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพวก เราจะเรียกว่าเป็น security analyst นะครับอาจจะไม่ใช่ลักษณะของระบบ monitoring ที่มี dashboard อะไรนะแต่จะเป็นลักษณะที่ว่าเออเราเป็น secure monitoring แล้วเรามานั่งดูนะฮะพวกเราขอขอโทษเราเป็นเหมือน security analyst นะครับเราเรามานั่งดูมาอะไรนะอย่างในเคสเนี่ยเขาก็บอกว่าเออถ้าเกิด มีการเซตค่า average นะดูเป็น baseline ไว้แล้วนะครับอันไหนที่ดูผิดปกติไปมากๆเนี่ยตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ต้องมาดูต่อเหมือนกันนะฮะอย่างในเคสนี้ก็เป็น concept ที่เขา อธิบาย concept กว้างๆก่อนนะครับให้เห็นว่าเออมันเป็นยังไงนะนะครับซึ่งพวกเนี้ย นะฮะอย่างที่เขาเรียนนะครับก็คือเขามองว่า เขาก็จะนั่งดูนะครับว่า จุดไหนโดยโดยปกติโดยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ command line เนี่ยมันมีความยาวเท่าไหร่ นะครับแล้วถ้าเกิดสมมติเมื่อไหร่นะครับอย่างอย่างในเคสเนี่ยนะครับที่เขามีการมอนิเตอร์ในระบบไอ้พวกเนี้ยแน่นอนนะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ระบบของแต่ละที่นะครับว่าโดย average แล้วเนี่ย command line length เนี่ยน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าถ้าเกิดสมมุติมีการ detect เจอ command line ที่ความยาวของ command line ที่เรียกที่มันยาวกว่านั้นนะอย่างในเคสที่เขาโชว์นี้ก็คือประมาณมากกว่า สี่พัน character เนี่ยนะก็เป็นไปได้แล้วว่าตัวนี้อาจจะเป็นอะไรบางอย่างนะครับที่เป็นกิจกรรมที่ผิดปกตินะครับเพราะนั่นคืออย่างนี้เขาก็มีการ monitor monitor เป็น real time ไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่ามีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าอย่างในเคสนี้ใช่ไหมโดยเฉลี่ยนะครับมันก็จะประมาณเท่านี้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็มีการมอนิเตอร์นะจัดเป็นกลุ่มหลายๆกลุ่มนะอย่างในเคสเนี่ยนะครับเขาก็มีการอลองดูซิว่ากลุ่ม เครื่องกลุ่มนี้สมมติพอเขาทำ baseline เขาทำ baseline ขึ้นมาได้นะครับเขาดูลักษณะของ standard deviation มาได้นะครับแล้วเขาก็ดูว่าตัวไหนเนี่ยนะคำนวณแบบด้วยข้อมูลที่มีอยู่เลยนะครับเกือบเกือบ real time เนี่ยนะครับแล้วก็ดูซิว่าถ้าตัวไหนเนี่ยมีอะไรผิดปกตินะถ้าเกิดสมมติมันยังอยู่ในอีเวนต์ปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในช่วงของ baseline อยู่เนี่ยมันก็ดูมันปกติ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่อีเวนต์ตรงไหนเนี่ยนะครับมันเกินนะครับค่า baseline ขึ้นไปเยอะเนี่ยมันก็แปลว่าอาจจะเป็นที่เรียกว่าเป็น anomaly แล้วนะครับมีอะไรที่มี ผิดปกติไปหรือเปล่านะครับ นะผมผมค่อนข้างชอบแนวคิดอย่างนี้นะนะครับคือใช้เครื่องมือที่มีอยู่เนี่ยนะครับมาลองเอาความรู้ทางสถิติที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงอะไรนะ เดี๋ยวนี้มันมี wording พูดถึงใช้ เอ ไอ ใช้ machine learning อะไรนะใช้สถิติธรรมดาเนี่ยแหละนะใช้เพียงแต่ว่าเราต้องหาข้อมูลนะเราต้องมีสมมติฐานก่อนนะแล้วเราก็เอาข้อมูลที่เรามีอยู่มาลองวิเคราะห์ดูนะครับเอาข้อมูลที่เรามีอยู่วิเคราะห์ดูนะอย่างในเคสเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมันมีอะไรบ้างนะสมมติตอนที่เมื่อกี้เราจำ kill chain ได้ใช่ไหมครับสมมุติว่ามี kill chain เกิดขึ้นมา มีมีการโจมตีเข้ามาเนี่ยสมมติกรณีนี้เป็นกรณีที่เขายกตัวอย่างเนี่ยเหมือนกับเป็นอีเมล phishing เข้ามานะครับมี แฮกเกอร์เนี่ยส่งอีเมลเข้ามานะครับอีเมลหลอกลวงเข้ามานะครับอพออีเมลส่งเข้ามาปุ๊บสิ่งที่เขาทำคืออะไรก็ต้องมีการ Open email นะครับพอ Open email ปุ๊บอาจจะมีอีเวนต์ต่อมาก็เป็น Open Document นะใน Document เนี่ยถ้าเกิดมันมีการฝังโค้ดเข้าไป มันก็จะถูกสั่งให้รันสคริปต์ขึ้นมานะครับไอ้สคริปต์ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีหลายอย่างจะเป็น ดับเบิลยู เอส script ถูกเรียกขึ้นมารันนะครับหรือว่า ซี เอ็ม ดี ดอท อี เอ็กซ์ อี ถูกเรียกขึ้นมารันนะครับและไอ้พวกนี้ก็จะมี นะจะมี message นะ log เข้ามาว่ามันถูกรันด้วย option อะไรนะครับไอ้ไอ้เรื่องที่ฝั่ง endpoint เนี่ยนะครับมันถูกรันด้วยอะไรเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับในหลาย ๆ ครั้งเวลาเราเข้าเราเข้าไป investigate เนี่ยไอ้ log พวกนี้จะเป็นตัวที่ เป็นตัวที่สามารถทำให้ผู้เข้าไป investigate ผู้เข้าไปสอบสวนเนี่ยนะครับช่วยหาสาเหตุปัญหาหรือหาขอบเขตของปัญหาเนี่ยนะครับสามารถทำงานต่อได้เลยนะครับเพราะนั่นคือเราเราถึงจำเป็นที่ต้องเก็บ log พวกนี้ไว้นะครับโอเคอย่างในเคสเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราเรามองว่าเคสสมมติ kill chain ที่เรากำลังพยายามจะเข้าไปจัดการนี่คือเป็นเคสที่ว่า malware เข้ามาทางเมลนะแล้วก็ในไฟล์ที่แนบมาเนี่ยนะครับมีสคริปต์ที่อันตรายนะครับ เนี่ยพอมันมีการเปิดไฟล์เปิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะใน log ในใน sysmon เนี่ยเราก็จะเห็นเลยมันก็จะมี log ว่ามีโปรแกรมอะไรถูกเรียกขึ้นมานะครับแต่ละตัวที่ถูกเรียกขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมี เรียกด้วยพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับอย่างในเคสเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่า command line length เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งซึ่งมองว่ามันมันมากกว่าค่าเฉลี่ยมากกว่าปกติแล้วเนี่ยนะเพราะงั้นคือมันน่าจะเป็น anomaly นะนี่นี่คือนี่คือ rule ที่เขาตั้งขึ้นมานะครับนี่คือแต่การที่จะได้มาค่าตรงนี้แน่นอนมันก็ต้องมีการเก็บข้อมูลก่อนนะครับต้องมีการ test ใน environment ของเรา test ในกลุ่มเซิร์ฟเวอร์ของเรานะอย่างในเคสเนี่ยนะครับเขาก็มีบอกว่าเออปกติแล้วเนี่ยนะเอ่อ average เป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของ deviation standard deviation เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเพื่อจะเอามาทำเป็นสูตรในการคำนวณค่า threshold นะถ้าเมื่อไหร่ threshold ตัวนี้มันเกินเข้าไปอย่างในเคสเนี่ยมากถึง สี่ เท่าจากค่าที่คำนวณไว้เนี่ยเขาก็มองว่าอันนี้เป็น anomaly ละ นะครับ โอเคนะฮะนี่คือนี่คือคอนเซ็ปต์คร่าวๆนะครับเนี่ยอย่างในเคสตัวอย่างเนี่ยนะที่เขาโชว์เลยนะครับมันจะชัดเจนเลยนะครับว่าเคสเนี่ยน่าจะเป็น anomaly แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็น part ที่เขามาเริ่มละนะครับ part ที่จะมาเริ่มละเดี๋ยวเดี๋ยวในวิดีโอเนี่ยนะครับวิดีโอต้นฉบับของทาง Splunk เนี่ยนะครับผมผมจะแนบลิงก์นะครับไว้ใต้วิดีโอของผมนะครับเข้าเข้าไปดูกันได้ นะครับอตอนนี้จะเห็นว่าเขาก็มีการระบุแล้วนะ Splunk เราสามารถเขาสามารถระบุซอสได้นะครับว่าเขาตอนนี้จะเป็นเรื่องกระบวนการที่จะเอาเรื่องการคำนวณแล้วก็จะบอกว่าซอสข้อมูลที่เขาต้องการคำนวณเนี่ยนะครับก็คือเอามาจาก sysmon โดยที่บอกว่า event code เท่ากับหนึ่งนะครับ event code เท่ากับหนึ่งเนี่ยนะครับ หมายความว่าเป็น event ที่เกิดจาก process start นะครับ event code เป็นหนึ่งใน sysmon เนี่ยก็คือหมายถึง process start ทำไมถึงต้องดูตอน process start คือถ้าเกิดเรามอง flow เมื่อกี้สิ่งที่เราสนใจก็คือว่าเมื่อมีการ execute อะไรครั้งแรกนะครับเมื่อ process ถูก start ครั้งแรกมันถูก start ด้วย parameter อะไรนะครับเพราะงั้นในเคสเนี่ยก็ถึงเลือกว่าต้องการ query data ที่จะต้องการ search นะเป็น data ที่มาจาก sysmon นะครับแล้วก็ event code เท่ากับหนึ่งนะครับพอทำงี้ปุ๊บนะมันก็จะ query ข้อมูลมาให้เพียบเลยนะครับมีกี่ host มีกี่อะไรนะอย่างในเคสที่เขาทดสอบเนี่ยนะก็มีมันก็ query เป็นผลขึ้นมานะอย่างในเคสเนี่ยนะครับเขาก็จะเห็น length แล้วนะครับว่า length average เป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ standard deviation เท่าไหร่เขาจะเอาค่าพวกนี้นะครับที่ query ขึ้นมาเนี่ยนะครับนี่นี่คือสูตรนะครับนี่คือสูตรที่เขาอาจจะใช้นะครับเอาเพื่อคำนวณหา average คำนวณหา standard deviation แล้วก็มาดูซิว่า threshold ตัวไหนเนี่ยมันเกิน ถ้ามันเกินก็แปลว่าน่าจะเป็น anomaly นะครับทีนี้ทำยังไงได้บ้างนะครับเมื่อกี้เราได้ data มาละใช่ไหมฮะว่า query กลุ่ม data ว่ากลุ่มพวกนี้ที่ event code เป็นหนึ่งนะครับเขามีการ คำนวณว่า command length เนี่ยนะครับก็คือ length ของ command line ตรงนั้นแหละนะฮะไอ้ command line ในใน event นั้นๆนะตอนนี้เราได้ได้ command length มาแล้วนะครับจะเห็นว่ามันก็จะมีบอกมาแล้วว่า length เป็นเท่าไหร่นะครับ command length นี่ก็เป็นเท่าไหร่เป็น นะพอได้ command length จะเห็นนะ command length เท่ากับนะฮะนี่คือตัวอย่างในการ query แล้วก็จะเห็นเลยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับสมมุติเราต้องการ query ดู เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อโดยเฉลี่ยเนี่ย command length เนี่ยประมาณเท่าไหร่ นะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดนะพวกนี้เราก็จะเห็นภาพคร่าวๆเพราะจริงๆในอีเวนท์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีมันมีหลายอีเวนต์แหละนะครับเขาก็มีการคำนวณดูซิว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่ ไอ้ฟังก์ชันตรงนี้นะฮะเขาก็โชว์เหมือนกันนะสนใจก็ไปหา manual ได้ Splunk เนี่ยนะครับเขามีคู่มือมีเอกสารมี YouTube วิดีโอเยอะมากนะครับถ้าเกิดใครใช้อยู่ แล้วที่น่าสนใจคือ Splunk เนี่ยเขามีเวอร์ชันฟรีนะครับถ้าเกิดเรามีการส่ง Data ไม่เยอะมากนะครับเราสามารถ จริงๆเนี่ย Splunk ที่เราไปโหลดมานะครับถ้าเกิดไม่อยากทำอะไรซับซ้อน start ใน Docker ก็ยังได้เลยนะครับเอาคอนเทนเนอร์มาลง Docker start ขึ้นมา spin เราได้ Splunk ขึ้นมาใช้ละนะครับแล้วก็เขามี license ว่าถ้าเกิด Data ไม่เกินเท่าไหร่เนี่ยเราใช้ได้ฟรีนะครับลองเอาพวกนี้มาเล่นก็ได้ แล้วโยน โยนพวก Event Log ของเครื่องจริงเรามีเซิร์ฟเวอร์ไม่กี่ตัวนะครับเผลอๆเราเราไม่ต้องจ่ายเงินเขาก็ได้นะครับเราสามารถโยน log เข้ามานะครับแล้วก็เอามาทำการวิเคราะห์ได้เองนะครับลองลองเล่นดูน่าสนใจจริงๆตอนนี้ผมส่วนตัวผมเองผมค่อนข้างชอบนะเจ้า Splunk เนี่ยนะถึง คือแต่บางทีเนี่ยหลายคนจะบอกว่าเออมันมันเหมือนมันใช้ยากอะเนาะมันต้องมาแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับอย่างในเคสเนี่ยเราจะเห็นว่าเราสามารถทำ query โอเคตอนนี้เราได้ command length มาแล้วนะครับเราก็มาหาค่า average นะครับ average ดูซิว่า ค่า average เป็นยังไงนะฮะหาค่า standard deviation เป็นยังไงนะมีการ define เข้ามา สอง ค่าละนะเป็น เอ วี จี กับ เอส ที ดี วี นะครับให้ให้มันทำ per host เลยนะครับเห็นไหมตอนนี้เป็นการ define แล้ว define นะเราจะเห็นว่าหลังจากนี้ปุ๊บมันก็เริ่มคำนวณนะใน database ที่มันมีของ host ที่มันเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็เราเรา run ดูจากค่า average ก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีประมาณเท่าไหร่นะครับ มีค่าต่างๆเมื่อกี้มีมีเรื่องของ standard deviation ใช่ไหมครับว่ามีเท่าไหร่นะตอนนี้เราก็จะได้ค่าคร่าวๆนะครับว่าในกลุ่ม host ที่เรามี สาม ตัวเนี่ยนะครับค่า average ของ command length มันคือเท่าไหร่นะอย่างกลุ่มที่เป็น desktop เนี่ยอย่างในใน lab เนี่ยนะฮะที่เขาโชว์ให้ดูเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะถ้าเกิดสมมุติเป็นกลุ่มที่เป็นพวก backup server ก็จะ average ของ command length ก็เป็น เจ็ดสิบสอง นะครับถ้าเกิดเป็นกลุ่ม server average ของ command length เนี่ยก็เป็น ห้าสิบเก้า standard deviation ของ command length เนี่ยก็อยู่ในช่วง สองร้อยหกสิบหก หกสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบหก นะครับเนี่ยคือสิ่งที่เขาเอาได้ได้เป็นข้อมูลคำนวณขึ้นมานะครับ ผมผมชอบอย่างก็คือตรงนี้แหละนะมันคำนวณได้เรียลไทม์เลยนะครับ แล้วก็ได้เห็นข้อมูลตรงนั้นแหละ นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นพอได้ข้อมูลตอนนี้เราได้สิ่งที่เราคาดเราเราน่าอยากจะได้แล้วนะแล้วก็นี่เขาก็บอกเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ไอ้ค่าพวกเนี้ย standard deviation ค่า average เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ชนิดของอุปกรณ์จริงๆ ใช่ไหมลองนึกถึงภาพสิใช่ไหมบางทีถ้าเกิดเป็นเครื่องเดสก์ท็อปนะเวลาผู้ใช้สตาร์ทโปรแกรมทำอะไรเงี้ยพารามิเตอร์ที่เรียกมันก็แบบหนึ่งลักษณะงานก็แบบหนึ่งนะพวกเซิร์ฟเวอร์การทำงานของมันมันก็ลักษณะงานมันก็อีกแบบหนึ่งนะครับเพราะงั้นคือพวกนี้ มันจะต่างกันนะครับเพราะงั้นคือเราต้องมีการจัดกลุ่มให้ดีนะอย่างในเคสเนี่ยเขาก็บอกเลยว่ากลุ่มที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับเราจะเห็นว่า value นะฮะมันจะประมาณ สี่สิบหกนะ standard deviation ประมาณ สี่สิบหกนะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น เซิร์ฟเวอร์นะครับจะเป็น สองหกหก อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาคำนวณแสดงเขาเขาบอกให้เราเห็นเราเราเราก็ต้องระวังเองนะนะเวลาเราจัดกลุ่ม เพื่อจะทำพวกนี้นะครับโอเค ทีนี้ขั้นตอนมันฮะอย่างที่เรียนนะครับ มันจะมีขั้นตอนพวกนี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับมีการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวดูซิ นะครับสมมุติเวลา endpoint นะครับ โอ้เผลอกลับไปขอขออภัยด้วยนะเดี๋ยว อ่า ผมเผลอไปกดผิดไปหน่อย <laughs> มันเลยย้อนกลับไป โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราได้อะไร เราได้ข้อมูลมาละตรงนี้เราได้เรื่องการคำนวณ threshold นะตรงนี้เราได้ค่า average กับค่า standard deviation ละ นะครับตอนนี้เราได้อะไรอีกนะฮะอ่าโอเคนะแล้วก็เขาบอกว่าพวกเนี้ยไอ้เรื่องข้อมูลทางสถิติเนี่ยต้องดูเรื่องกลุ่มข้อมูลให้ดีๆนะนะฮะโอเคนี่ที่เขาบอกนะคำนวณค่า average นะครับค่า standard deviation ในแต่ละ host ออกมานะครับแล้วทำอะไรต่อไป นะครับ เนี่ยเราสามารถกดข้อมูลดูได้เลยนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะตัวตัว Splunk เนี่ยเป็นไออะไรที่น่าสนใจเลย นะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะครับหลังจากนั้นนะครับตอนนี้คือเราเห็นแล้วนะต่อไปเราต้องทำอะไรนะครับเราต้องลองดูซิว่าไอ้ max command length เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับทำเป็น max length ไว้นะครับ value average per host พวกนี้คำนวณออกมานะครับทำเป็น standard deviation per host นะครับ command line นะพวกนี้ทำเป็นเป็น parameter อีกตัวหนึ่งเข้ามาเลยนะครับคำนวณขึ้นมาเราจะเห็นละนะตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าในแต่ละอันนะครับใน report ข้างล่างจะเห็นเลยว่า host แต่ละตัว command line แต่ละที่โชว์ขึ้นมานะครับ max length เป็นเท่าไหร่ average host average ของ host มันเป็นเท่าไหร่ average deviation เป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเห็นเลยเราก็เราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะในตารางเนี่ยจะเห็นเลย อย่างตอนนี้อันแรกเนี่ย logon ui exe เนี่ยนะครับ command length ของมันคือ ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่ามันยังต่ำกว่า average อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่อะไรเท่าไหร่นะจะไม่ใช่ตัวที่น่าต้องสงสัยเท่าไหร่ แต่นี่คือเขาให้คำนวณให้เห็นนะฮะคำนวณให้เห็นเฉยๆนะครับโอเค แล้วก็ต่อไปนะครับเขาก็ลองทำเป็น threshold ขึ้นมานะครับไอ้ threshold ที่ว่าก็เมื่อกี้เหมือนสูตรที่เขาบอกนะครับก็คือเอาเรื่องของค่า standard deviation กับค่า average เนี่ยมาคำนวณนะครับได้เป็น threshold ขึ้นมานะตอนนี้เราก็จะได้เป็น parameter ตัวใหม่เกิดขึ้นมาอีกตัวนึงแล้วนะครับคือชื่อว่า threshold นะครับไอ้เจ้า threshold ตัวนี้แหละเราจะใช้เป็นตัว indicate นะครับดูซิว่าไอ้ threshold ที่ว่าเนี่ยถ้ามันเป็นเท่าไหร่นะครับเราถึงจะมองว่ามันอันตราย นะครับ คือทางนี้ต้องไปนั่งเทียบเองด้วยมือแต่ละอันใช่ไหมไม่ไหวนะครับโอเคเขาก็ลองมาทำเคสดูซิว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ max length เนี่ยมากกว่า threshold นะครับ อันนี้เลยแหละจะเป็นอะไรที่เป็น indicator นะครับที่ที่แปลว่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะฮะโอเค max length นะครับเห็นไหมตอนนี้เห็นอันหนึ่งแล้วนะครับว่า length ของ command line เนี่ยมากกว่าค่า threshold นะครับซึ่งอันนี้แหละเป็น indicator แล้วเฮ้ยอันนี้เป็นอันที่น่าสงสัยละนะครับนี่เป็นเคสที่น่าสงสัยละนะเป็นเรื่องของของเซิร์ฟเวอร์นะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดสมมติใครนะต้องมานั่งดู log นะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันเพราะเวลาเราเห็นใน log เนี่ยเราอยากรู้ว่าอันไหนคือ anomaly อันไหนคือ suspicious เนี่ยใช้แนวคิดนี้ก็ได้นะครับลอง track จาก command line length ดูนะครับอย่างในตัวอย่างที่ Splunk เอามาให้ดูเนี่ยนะครับเขาก็ลองทำตัวอย่างให้ดูนะเราทำเป็น ทำเป็นเอา command range มาแล้วมาดู deviation standard deviation มาดูค่า average แล้วคำนวณขึ้นมานะอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปดูใน event ได้นะครับสามารถดิวดาวเข้าไปดูเพื่ออะไรตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่เราเริ่มต้องไป investigate จริงๆแล้วนะอย่างในเคสนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วไอ้เครื่องเครื่องนี้มีอะไรแปลกๆนะเราก็ต้องลองไป investigate นะตัวนี้มันเป็นแค่บอกเรื่องของ anomaly นะครับพอเราก็ต้องไป investigate ดูอย่างในเคสเนี่ยนะครับพอ investigate ดูเขาก็จะเห็นนะมีข้อมูลเห็นเรื่องต่างๆ อันนี้เราก็สามารถเข้าไปดูต่อได้ว่ามันเป็น ransomware จริงๆหรือเปล่า นะครับเนี่ยครับอย่างตัวอย่างนะโดยสรุปนะครับก็คือในแต่ละอันเนี่ยนะครับเขาก็มีการทำ baseline ขึ้นมาในแต่ละกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีการเอาค่า value ต่างๆ มาดู ถ้าเมื่อไหร่นะครับไอ้ threshold ที่ว่านี่มันเกินนะครับมันก็เป็น indicator ได้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นเกิดปัญหานะครับเป็นสิ่งที่น่าสงสัยขึ้นมานะครับก็มีประมาณเท่านี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจถ้าเกิดสมมติ จริงๆเนี่ยวิดีโอของ Splunk เนี่ยในซีรีส์เรื่องของการวิเคราะห์ log นี่มีเยอะมากนะครับมีเยอะมากนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมสนใจก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับ Threat Intel นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะมีโอกาสนะเดี๋ยวจะทำ lab ดึงข้อมูลมาให้ดูนะครับอย่างตัวนี้เป็นการตัวอย่างเลยในการเอามาวิเคราะห์นะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้สถิติอะไรให้ให้ระดับสูงส่งอะไรมากมายนะครับไม่จำเป็นต้องมี Machine Learning เอ ไอ ก็ได้เราใช้ตัวเนี้ยนะมามาเป็นตัวหนึ่งนะครับในการทำ indicator ในการหาหาอันที่สิ่งที่น่าสงสัยนะครับเพื่อมาทำการวิเคราะห์กันต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงมีแค่นี้นะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวคราวหน้าจะหาเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับมาเล่าให้ฟังกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ